และนี่คือจุดจบของคนที่ทำออนไลน์แบบไม่สร้างตัวตน คำว่าสร้างตัวตนบนออนไลน์เนี่ยนะคะ มันก็คือหนึ่งมีหน้าออกกล้อง ก็เรียกว่าสร้างตัวตนนะคะ มาทำคลิปวิดีโอหรือว่าไลฟ์สดนะคะ อันที่สองคือไม่ได้เอาหน้าออกกล้อง แต่มีเสียงนะคะ แล้วก็ทำเพจทำแบบอ่าเป็น branding ของตัวเอง มีเสียงพูดอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าใน YouTube เนี่ยนะคะ ก็คือออกมาทำเป็น storytelling หรือว่าเล่าเรื่องราวเล่านิทานโดยใช้เสียงอย่างเดียว แล้วก็ใช้ภาพจำเป็นเป็นชื่อที่จำง่ายหรืออะไรประมาณนี้ นี่คือเขาเรียกว่าออกมาสร้างตัวตนนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้ทำแบบนี้นะคะ ไม่ได้อยู่ในแนวสร้างตัวตนมาก่อน คุณจะเจอจุดจบตัวหนึ่งค่ะ ความที่แบบไม่ยั่งยืน นี่เรามาลองเปรียบเทียบกันระหว่างคนที่เขาออกมาสร้างตัวตนเขามีตัวตนบนออนไลน์แล้ว ใครใครก็จะรู้จักเขา ซึ่งสายสร้างตัวตนเนี่ยหนึ่งคือคนเนี่ยจะรักเขา จะมีแบรนด์ loyalty เกิดขึ้น คือมีความจงรักภักดีในแบรนด์ รักในตัวเรา ให้ทุกคนเชื่อแบบนี้ก่อนนะคะว่า คนบนโลกนี้เนี่ยไม่ได้ชอบอะไรเหมือนกันทุกอย่างนะคะ คนอาจจะชอบ KruPeung รัก KruPeung ในสิ่งที่ KruPeung เป็นและพูด บางคนก็อาจจะไม่ชอบ เห็นไหมคะ ไม่ชอบเขาก็ไม่ดู ก็ไม่ได้เป็นอะไร เพราะฉะนั้นเอากลุ่มคนที่รักที่ชอบเรา เราก็จะได้ฐานแฟนของเรา เราก็จะได้น่านน้ำของเราเอง ดังนั้นเวลาคนรักเราชอบเราแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะขายสินค้า หรือว่าขายคอร์ส ขายการสอนหรืออะไรก็แล้วแต่ เขาก็จะเชื่อมั่นในตัวบุคคลเรียบร้อยแล้วนะคะ ในแบรนด์บุคคลหรือ personal branding เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะเปลี่ยนเป็นยี่ห้อไหน เขาก็จะซื้อกับเรา ไม่ว่าเราจะขายสินค้าราคาแพงกว่าคู่แข่ง แต่เขารักเราในความเป็นเรา เขาก็จะสนับสนุนเรา แต่สำหรับคนที่นะคะไม่ได้ออกมาสร้างตัวตนเลย กลุ่มลูกค้าเนี่ยก็คือเขาก็จะไม่มีฐานแฟน สิ่งที่เขาจะต้องสูญเสียก็คือเงิน เขาจะต้องทุ่มเงินนะคะในเรื่องของการยิงแอดโฆษณา ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Page หรือว่า TikTok ก็แล้วแต่ ทุกๆแพลตฟอร์มเขาจะต้องทุ่มเงินในการยิงโฆษณา เพื่อขายสินค้านะคะ แล้วลูกค้าเนี่ยเขาก็จะเลือกโดยใช้ราคาเป็นเกณฑ์ เพราะคุณไม่ได้มีแบรนด์นี่ ไม่ได้มีแบบอ่า personal branding นี่ เขาก็เอาร้านไหนให้ถูกกว่า เขาก็จะซื้อร้านนั้น ไม่มีความจงรักภักดีในแบรนด์เกิดขึ้นเลย แล้วลองคิดดูสิคะว่าวันหนึ่งเนี่ย ถ้าเราเอาเงินไปลงแล้วมันเกิดขาดทุน มันไม่ได้ขายตามยอดขายที่เราแบบว่าตั้งใจไว้อะมันก็จะต้องใช้เงิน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 อย่างเดียว เห็นไหมคะ เห็นอะไรไหม ดังนั้นจุดจบของคนทำออนไลน์ คือคุณจะต้องสูญเสียเงินเป็นจำนวนมาก และคุณก็จะไม่ได้ฐานแฟนที่แท้จริง คุณจะไม่มีเลยละกัน คุณจะไม่มีฐานแฟนที่แท้จริง ดังนั้นวันนี้นะคะ KruPeung เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่สร้างตัวตนบนออนไลน์ มีคนรู้จักมากมายบนออนไลน์ เพราะว่าเราเอาหน้าออกกล้องในการทำคลิปวิดีโอนะคะ ในการออกมาไลฟ์สด แล้วก็การที่เราเนี่ยไปอยู่กลุ่มต่างๆ ไม่ว่าจะเรียนคอร์สนะคะ หรือว่าไปสัมมนาทั้งเสียเงินทั้งฟรี เราจะได้เพื่อนใหม่ๆ เราจะได้ connection ใหม่ๆเกิดขึ้น แล้วมันก็เป็นการต่อยอดเพื่อที่เราจะไปต่อ ในอีก way หนึ่งก็ได้นะคะ คือมันเป็นการต่อยอดไปเรื่อยๆอะค่ะ มันไม่ได้หยุดอยู่กับที่ แล้วKruPeungก็ไม่ได้ต้องเสียเงินในการยิง ad แม้แต่บาทเดียว แต่สามารถมีผู้ติดตาม มีคนรักเราและมีคนสนับสนุนเราค่ะ ดังนั้นวันนี้ออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์กันนะคะ วันนี้ยังไม่สายค่ะ แต่ถ้ารออีกสัก สาม ปี ห้า ปีนะคะ Metaverse มาแน่นอนนะคะ คุณจะตามเขาไม่ทันเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ให้รีบออกมาสร้างตัวตนค่ะ อะไรที่เรายังทำไม่เป็น ก็ให้เรียนรู้ในสิ่งนั้นนะคะ เมื่อเรารู้ว่าเราไม่เป็นอะไร ก็ให้ลงมือทำ แต่ถ้าเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไร คุณจะต้องมีกลุ่ม มี mastermind KruPeungฝากไว้แค่นี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะออกมาสร้างตัวตนกันเยอะๆเลยนะคะ วันนี้ยังไม่สายเกินไปนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ กับKruPeungสอนสร้างรายได้กับ Droprich ค่ะ บ๊ายบาย